พี่ไข่หวานครับ ผมมีเงิน 200ถึง300 แต่อยากผ่อนรายสัปดาห์ สัปดาห์ละ1ถึง200 ได้ไหมครับ ไม่ได้ค่ะ แต่ฟังก่อนค่ะ เพราะว่าสามารถผ่อนแบบอื่นได้ ต้องขออธิบายก่อนนะคะ ว่าถ้าเลือกเป็นผ่อนรายสัปดาห์ทำไม1ถึง200 บาทไม่ได้ เพราะว่ารายสัปดาห์นะคะ ทางร้านเนี่ยกำหนดไว้ว่าขั้นต่ำ500 บาทต่อสัปดาห์ แต่ว่ามันมีการผ่อนอีกแบบหนึ่งค่ะ เรียกว่าผ่อนตามใจ ซึ่งผ่อนตามใจนะคะ ขั้นต่ำ200 บาททุกการโอน ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้านะคะ อยากผ่อนวันเว้นวัน เช่นวันจันทร์ส่ง 200 วันพุธส่งอีก 200 แต่วันพฤหัสกับศุกร์ไม่มีตังค์และไปส่งอีกทีวันเสาร์อีก 200 ก็ได้ค่ะ แล้วผ่อนแบบตามใจส่งแบบรายเดือนได้ไหมได้ค่ะ จะส่งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้นะคะทุกคนขั้นต่ำแค่ 200 บาทเหมือนเดิมเลย ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ของร้าน Salmon Phone นะคะ ก็จะเลือกเป็นผ่อนตามใจเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าลูกค้าสามารถ manage เงินของตัวเองได้เลย อยากจะส่งเป็นรายวันรายสัปดาห์หรือรายเดือน มีมากส่งมากมีน้อยส่งน้อยค่ะ เพราะว่าทางร้านนะคะ ไม่ได้บังคับการส่งยอดค่ะ แค่มีขั้นต่ำไว้ให้เฉยๆ ถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสนใจผ่อนจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยค่ะ ผ่อนไปใช้ไปต้อง Salmon Phone